สาเหตุยางกินนอกนะครับ ก็มีหลายสาเหตุ สาเหตุแรกก็คือ ลูกยางหูแหนบหลังครับ ลูกยางหูแหนบหลัง ถ้ามันบี้หรือมีช่องว่างไม่เท่ากัน มีช่องโหว่ ก็แสดงว่ามันห่าง โอ้เร่งเผามันจะส่งมาที่ลูกยางนี้ ล้อหลังสะบัดจะทำให้หน้าสะบัด พอหน้าสะบัดปุ๊บ พอหน้าสะบัดมันก็จะกินนอกครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือถ้าเกิดขยมดู ถ้าเกิดมันย้วย มันก็จะกินนอกก็ต้องเปลี่ยนโช้คให้แข็งขึ้นไม่ให้ตูดมันสะบัด ตูดสะบัดหน้าก็สะบัด รถเก๋งเหมือนกันนะ ถ้าตั้งศูนย์ไม่หายก็คือว่า บูทอาร์มหลังก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ให้มันแน่น บางยี่ห้อมันอ่อนนะ ต้องเปลี่ยนบางยี่ห้อให้มันเปลี่ยนแล้วตึง ใช่ ตึงแข็งนี่จะดีไม่เกร็ง รถเก๋งก็เหมือนกัน บูทอาร์มหลังต้องเปลี่ยนให้แข็งแข็งมันก็จะไม่กินนอก แล้วก็สาเหตุที่สองก็คือ camber มากไป camber การได้ดิ่งอ่ะ ใช่ camber มากไปน้อยไป camber มากน้อยไปก็จะกินใน camber มากก็จะกินนอก อันที่สามก็คือ toe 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 in toe out อันนี้คือ toe toe in อาจจะมากไป toe in toe out นี้ก็สำคัญกับ camber เลยนะ camber camber บวกก็รัศมีถู toe บวก camber ลบก็รัศมี toe ลบ มันก็จะเผื่อตรงกันข้ามครับ มัน มันเป็นเรื่องละเอียดนะ แต่ว่า ถ้าคนที่มีประสบการณ์ตั้งศูนย์เป็นหลายร้อยคันก็จะ จะ จะรู้สาเหตุนะครับ จะก็มองออก แต่ถ้าช่างที่ไม่สังเกต ช่างตั้งศูนย์ตรงล้อไม่สังเกตก็จะไม่รู้เลยว่าสาเหตุกินนอกไม่หายนี่ มันเป็นเพราะอะไร จะต้องขี้สังเกตหน่อย